ได้แล้วได้แล้ว ขาอ้วนๆคือผู้เก็บ ทั้งสองแก่พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะผักกาดหอมสวีเดนค่ะตอนนี้ผักกาดหอมมาเดินในที่ของเรานะคะ เจอเห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มค่ะสองดอก ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดที่เราเอามาเพาะไว้ปีที่แล้วหรือเปล่าค่ะคุณเลมโบ้กำลังเดินหาเห็ดเหลืองอยู่ค่ะผักกาดหอมก็เดินเข้ามาตรงนี้ เดี๋ยวดูนิดนึงว่ากินได้ไหม ดอกเขาใหญ่โต โอ้ยยังสวยค่ะเห็นไหมคะเนื้อขาวจั๊วเลย เดี๋ยวผักกาดหอมจะปาดเอาท้องเขาทิ้งไว้ตรงนี้แหละเพราะมันก็เป็นป่าของเราเอง ค่ะนุ่นอีกดอกนึงจ้ะ ดอกนึง แก่ก็ แก่ก็เอาไว้ในป่าเขานี่แหละ <laughs> ในป่าเรานี่แหละเนี่ยหาขาวค่ะ ขอแล้วกันเนาะ เออ เอาขาไว้เอาขาไว้ <laughs> ค่ะป่าตรงนี้ก็จะเป็นป่าสนน่ะจำได้ไหมคะที่ คุณเลมโบ้มาเอา รั้วอลูมิเนียมนะคะแล้วเดี๋ยวจะ เก็บภาพให้ดูนะคะตอนนี้กำลัง ทำความสะอาดเห็ดอยู่ ก็เนี่ยค่ะ เขากินได้นะคะอันเนี้ย เราก็เอาสปอร์ด้านล่างนี้เดี๋ยวเราเอาฝังไว้เหมือนเดิมจ้ะ ก็ภาวนาให้มันเป็นเห็ดที่เราเอามาเพาะนะคะ แต่ว่าเดิมทีเขาก็มีอยู่แล้วค่ะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยฝังกลบไว้เหมือนเดิม รอให้ฝนตกมา นี่ค่ะ ปิดไว้แล้ว ตรงนี้นะคะเพื่อนๆจำได้ไหมค่ะตรงทางที่เราเอาเห็ดมาลงเยอะๆปีที่แล้วค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังแห้งอยู่นะคะดูโขดหิน มอสยังแห้งอยู่จ้ะแต่ก็ย่างอุตส่าห์ออกนะเห็ดน่ะ ก็แสดงว่าทำเลมันก็เหมาะพอสมควรรอไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เอ่ออันนี้อันนี้ก็เป็นเห็ดดินนะคะ เห็ดดิน เอ่อ เขาเรียกอะไรนะแม่นเด่น เครมล่ะ <laughs> ก็ประพวกเห็ดดินบ้านเราก็นาซิวนาม่วงนะคะ ความที่มันแห้งน่ะถูกแดดจะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยโน่นค่ะ กุเลมโบป่าตรงนู้นก็สวยนะตรง เอ่อ เทเกน เทเกนเริดเบียกซบ อ่า vet inte แกถามว่าเป็นเห็ดที่ปลูกเองหรือเปล่าผักกาดหอมก็บอกว่าไม่รู้ไม่แน่ใจ เห็ดจะเห็ดนี่เห็ด เห็ดมาใหม่ๆเลย คุณเลมโบ้เรียกว่าแกเห็นเห็ด <laughs> เห็นเห็ด เมื่อสองปีที่แล้วนี่เราก็เก็บตรงนี้อ่ะคันตะเลนนะ ปีนี้ยังไม่มี ค้อมค้อมแกบอกว่ามามา ตามคุณเลมโบ้ไปนะคะ ทางล้อ เอ ที วี ของแก อันนี้ก็เป็นทางที่ลัดเลาะ เชิงเขาตรง ริมต้นสนนะจ๊ะ <laughs> รถก็จอดในตำแหน่งเดิม อยากจะเห็นเห็ดผึ้งจ้ะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูตรงนั้นนิดนึง เข้าไปดูตรงนั้นนิดนึง คุณเลมโบ้หิ้วแอปเปิลเอาไปหว่านให้ สัตว์ป่า หว่านให้สัตว์ป่าแล้วก็ เราก็มาขออาหารสัตว์ป่าไปกิน อ้าว โอ้ย <laughs> ผักสวิเก นี่เองอยู่ตรงนี้เอง เห็ดเหลืองจ้า โอ้ยซีเมนร้อยเท้าขน่อยบ่นี่ แห้งๆ ออกโซ อ้าว <laughs> แกบอกว่าที่นั่นด้วยแต่ว่ามันแห้งประสัน นี่ค่ะ ก็ตำแหน่งเดิมนะคะก็ยังจอด เอ ที วี ตรงนี้วันนี้เราจะไปตักบลูเบอร์รี่ให้ลูกค้าด้วยค่ะ เอ็นเซกลิง ปาดว่าสี่อันประสัน <laughs> อ๋อเดี๋ยวเข้ามา เสียงสกูตเตอร์เห่าสกูตเตอร์สกัน เห่า หันเห่า <laughs> เห่าอะสกัน โอ้ โอ้ย มันกล้องภูเขาไงคะเวลาเราคุยกันสกูตเตอร์เห่าบง อายเดี๋ยวสิอินเตอร์อันสกลิง เดี๋ยวโอ้ย ดูค่ะ แห้งซะ <laughs> นี่เขาก็พยายามจะมาอยู่นะคะนี่ เอาไว้ตรงนี้ละไว้ตรงนี้ก่อนเรามาลองดูว่าถ้าฝนตกเขาจะโตกว่านี้ไหม จ้าดูเพื่อนๆดูป่าใต้ต้นสน ด้านบนที่ของเรานะคะ มันน่ามีเห็ดมากเลยค่ะแต่รอให้ฝนตกอ่ะเพราะว่าตอนนี้มอสบนหินอะไรก็ยังแห้งอยู่เลยจ้ะ เนี่ยแต่ว่ามันก็มีกลิ่นแบบหอมๆละ <laughs> หอมสปอร์ของเห็ดจ้ะ เห็นไหมคะ คือ หญ้าไอ้ใบไม้ที่มันทับถมกันอะเป็นหลืบเป็นชั้น มันต้องมีเห็ด ขึ้นบ้างนะเห็ดมันก็เกิดจากเชื้อรา ชนิดหนึ่งนั่นแหละ ยะ อ๋อ <laughs> คุณเลมโบถามว่าที่รักคุณทำอะไรคุณเสร็จแล้วเหรอ คอยกันล่อเจ้าน่ะละคุณพอ คุณพอโอละเฮ้ย <laughs> บอกว่าฉันเดินดูแล้วดูแล้วก็ยังไปเดินดูนั่นแหละ จ้าบรรยากาศดีดีจ้ะ บรรยากาศดีมากค่ะในป่าอากาศบริสุทธิ์มาก จ้ะค่ะเดี๋ยวว่างๆจะมาทำความสะอาดป่านะคะจะได้เดินง่ายๆคิดว่าต้องมีเห็ดแน่นอนค่ะ มีเห็ดแน่นอนเพราะวันนี้เราก็ได้ <laughs> เราก็ได้แล้วจ้ะ เนอะดูแสงอาทิตย์นะคะเห็นไหม แสงเขาสาดส่องมาแบบเนี้ย มันจะต้องทำให้ป่าสะอาดแต่ด้านบนเขาก็ยังปกคลุมเหมือนเดิมจ้ะ เนี่ยค่ะรากไม้เก่านะถ้าฝนตกลงมานะมันจะชุ่มค่ะ เนี่ยพวกมอสพวกเนี้ยมันจะขึ้นมาเดี๋ยวก็มีเห็ดจ้ะ เนี่ยมองเห็นคุณเลมโบ้อยู่ตรง ค่ะตรงเนี้ยค่ะนี่มอเตอร์ไซค์อยู่ตรงเนี้ยผักกาดหอมก็ออกไม่ได้แล้วค่ะเห็นไหมติดติดแขนงไอ้ ต้นสนแบบเนี้ย นะเดี๋ยวเราต้องมาทำความสะอาด ให้แสงเข้าเข้าได้เต็มที่คาดว่าจะต้องมีเห็ดให้เก็บแน่นอนจ้ะ จ้ะตอนนี้เราขึ้นมาแล้วล่อไหลเขาแล้วนะคะ เจอแล้วค่ะตรงตรงนี้คือผักกาดหอมเก็บปีที่แล้วนะ ก็พาคุณเลมโบ้แวะนิดนึงก็เจอจริงๆจ้ะ นี่ไม่มีมอสมีอะไรเลย นี่จ้ะมีคนชี้เป้า วอต ฮะป๊าป๊า เห็ด หยิบขึ้นมาก็พลอย เพราะว่ามันแห้งจ้ะ ป่าตรงนี้เป็นป่าลิงงอนด้วยนะจ๊ะลูกแดงๆจ้ะ เกือบเต็กเอาพี่น้อง เกือบเต็กเอาจ้า
Kolla, helt blått.
คนละคนละ <laughs> คนละคนละก็คือดูสิดูสิ ก็สิให้เบิ่งแต่บูเบอยู่นั่นล่ะ ปาดตีนไปเลยจ้ะทีนี้เอาตีนคืนป่าไว้ <laughs> ได้นะป๊าป๊าเดี๋ยวเย็ดอันนี้แก
Vadå?
โบลแบะ
Det är blåbär, ja.
อืม คุณลัมโบให้ดูบลูเบอร์รี่จ้ะ จ้ะป่านนี้ลูกลิงงอนเริ่มสุกแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่สุกเต็มที่ค่ะ นี่แหละบลูเบอร์รี่กับลิงงอน เป็นจุดที่เราเก็บเมื่อปีหกสามนะจ๊ะ โอ้ยขายาว ขายาวจ้ะ ขายาวแต่ว่าดอกก็ยังไม่เต็มที่ อันนี้แบบว่ามาตั้งจุดเอาเลยนะ <laughs> เพราะว่าเรา มั่นใจว่ามันจะต้องมา โอ้ย นี่ผู้บ่าวหมุนป่ามาโคโคจะไม่ตุ เอา <laughs> อ่าป่ะป่ะ ฮะ
Mm.
เออโอ้ย เอา นี่ <laughs> ค่อยๆนะคะ จะค่อยๆเก็บมา ไม่ให้ขาเขาหักเด้อพี่น้อง อืม บอกว่าให้ไปดูตรง โน้น
Jag plockar de små.
สมอ อืมสมอสปอราปะปะ
Jaha, här. Också, titta.
เฮ้ย <laughs> บอกว่าให้ไปดูฝั่งไอ้ต้นไม้ฝั่งโน้น มันก็มาจริงๆแหละ เพราะว่ามันเคยขึ้นจ้ะ แกเจอละสองสามดอกแกว่า อืม เก็บไว้จ้ะ
Den kan spara.
ของมันหายาก ถ้าสปอระ บรอ อ้ายเป็นเก็บ อีกจ้า ดับเครื่องก่อนพ่อ <laughs> ท่าทางจะเก็บหลายดอกอยู่ ต้องค่อยๆงัด สองดอก
Och plocka här är detta.
สี่ หาน้อยๆ ทางลัดเลาะไหลเขาจ้ะ เห็ดพวกนี้ไม่ขึ้นในป่าจ้ะแถวนี้ จะขึ้นตามริมทาง
Det var så.
ไหน
Vad är det?
เอ๊ะก็มัน หลายๆดอกอยู่จ้ะ
Så, det är
อ๋อสปอระดมสมอปะปะ เก็บไว้ก่อนมันดอกเล็กโอเคนี่ได้อยู่ถักสมิเก อุ้ย <laughs> มาชี้จุดให้คุณลัมโบ้ดูจ้ะอันนี้ เวลาแกผ่านแกจะได้เก็บจ้ะ
Jaha.
<laughs> เก็บไม่หมด <laughs> ได้นะป๊าป๊าอุ้ยมาเร็วนะคะนี่นี่ พอละ เป็นสาย โอ้ย กุ้มเดียวเด้อ จำได้บ่จ้ะกุ้มที่มามืดๆนะ นี่จ้ะ <laughs> แกบอกโอ้ย รำคาญหน่อยนะคะ คุณเลมโบ้ไม่เข้าใจหรอกค่ะ เครื่องมันดังมาก เออ สาธุ เงียบจากแน่แม่ ถักสมิเกดาเลง <laughs> สตันนะม โตชิเกน ถ้าเข้ามาแบบดอกใหญ่แกโอ้ย คัดตะกร้าพอเลยพี่พี่น้อง คุณแลมโบ้ เก็บอีกแล้ว
Så då.
หืม วะ โอ้ย ปาดโอ้ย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  ทัก ทักชมิแก
Och kolla här.
ไง โอ้ย สองคนเกือบเหยียบ อุ้ยเด้อนะป๊าป๊าอุ้ย โหนี่ขาตันขาตัน เนี่ย สองคนเกือบเหยียบ เห็ดทองคำจะซ่อนอยู่น้ำปลาหญ้าพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ย ดอกเตี้ยๆตันๆ ป้อมๆตันๆ <laughs> คือผู้เก็บคักแกพี่น้อง ฝนตกมั่งอะไรเงี้ยตะคงตะไคร่ ดอกนี้ วะ <laughs> ไหนทัก ไออิทที ไอที ขาใหญ่เด้อจ้ะ อ้วนคัก คือผู้เก็บคักพี่น้อง เห็ดหยังนี่ เห็ดผึ้งน้อย หรือ อืม เห็ด ผึ้งดอกเล็กๆเอาไว้ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยป้าป้า <laughs> คอนอยู่อัน โอ้ย ป้าดดอกงาม ดอกงาม อือหือ กายได้แล้วพี่น้องขวัญเอ้ย ขวัญมา อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง <laughs> โอ้ย มนดินขึ้นมาเด้อ มนมดขึ้นมา เฮ้ย <laughs> ป้าป้าคนละฮะ เยตสตูร งามคักพี่น้องเอ้ย สองดอก <laughs> สองดอกแหกๆมันหมาน อืม หลบค่ำก่อนเด้อพี่น้องค่ะ
Den var, den var jättefin.
เออ แกบอกว่าเย็ดแต่ฟิน แถบสิบอ เอา ทั้งสันบอนั่น แทบสิบอ อันปอกเลยจ้ะ <laughs> เป็นล่างรูปๆเอาจ้ะเฮ็ดดอกแรกนะจ้ะ อืม ได้แล้วได้แล้ว เอา Fin älskling.
Mm.
Jättefin งามคักจ้ะ สงสัยอันกำลังพึ่งออกแกพี่น้อง แต่มองนี่ผักกาดหอมก็เก็บอยู่เด้อจ้ะปีแล้วนะ อุ้ย งามละอองามละออ เห็ดผึ้งขมจ้ะ ขายาวงามอยู่ งามอยู่ วันนี้ก็มืดแล้วนะคะแต่กล้าเดินป่า <laughs> เพราะว่านู่นนายพรานจอดรถอยู่วิบวิบนู่นจ้ะแกไปหาอยู่ฝั่งโน้น ฮะ ไม่ใช่ยาดูดาลิ อ๋อ คุณพี่โบเขาปล่อยเราทิ้งไว้ตรงนี้ <laughs> เราก็เห็นเห็ดจ้ะ แกขึ้นไปภูเขาด้านนู้นละ นี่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  โอ้ย ดูค่ะมันแห้งแกพี่น้องจ้า โอ้ยเป็นก่ออยู่ตัวนี่ ขนาดดินแห้งๆเด้นี่ ฝนมานี่บานปือวืออยู่ตัว อยู่ไอ้ รากลิงงอนรากลิงงอนจะเหนียวมากนะคะ เสียงรถกองภูเขาแกไปจอดแล้วก็เดินลัดกันจ้ะ แปลกนะคะ ป่าแถวนี้เห็ดเห็ดในป่าไม่มีนะมันจะ อยู่ตามเชิงเขาจ้ะอยู่ตามลัดเลาะไหลทาง บ่ต้องงึดเด้อพี่น้องว่าขับรถหาเห็ด เพราะว่าคุณเลมโบเป็นคนท้องถิ่นนี่จ้ะ ลูกเต้าเขาก็ได้เขาบ่เคยหาในป่าเด้อเพราะว่าป่ามันบ่มีจ้ะ สิมีแต่หิมทาง จิกิก็มีอยู่ตัวหนึ่ง แห้งเอานะคะ แห้งเอาเน่าไม่เอาจ้ะ แห้งนี่ก็คือไปถูกน้ำเขาก็บานขึ้น ถ้าเน่าก็บ่เอามันล่ามันเละจ้ะ โอ้ยเพื่อนๆจ๋า คุณเลมโบยังไม่เห็นค่ะ บลูเบอร์รี่ค่ะ <laughs> แกแกขับรถขึ้นไปด้านบนภูเขาโน้น จริงๆแล้วเราก็จะตักบลูเบอร์รี่ด้วยนะคะวันนี้แต่ว่ามันก็ค่ำละ นี่อุ้ย มีออเดอร์เข้ามาด้วยจ้ะ เดี๋ยวก็ต้องตักกันบ้างแล้วล่ะ คุณเลมโบ ขับ เอ ที วี ขึ้นไป ด้านภูเขาโน้นจ้ะ กาดหอมก็ลัดเลาะอยู่ตรงนี้ ดกมากดกมากบลูเบอร์รี่จ้าบลูเบอร์รี่ เฮ้ยเป็นดงค่ะเป็นดง นี่ ตาสวยด้วยจ้ะอืมผลไม้ทองคำ โอ้ย ดูดู ปีนเบิงปีนเบิงต้องพลิกใบขึ้นนะคะนี่ แบบนี้จ้ะ พี่น้องจ๋า อดไม่ไหวแล้วมั้งคะนี้ หน่วยใหญ่จ้ะหน่วยใหญ่คัก ปาด เป็นดงเป็นปลา ปาดเป็นก้อนเป็นก้อนคุณแลมโบเดี๋ยวต้องบอกแล้วค่ะ โอ้ยมืออื่นไม่อยากไปหาแม่ยาเลยแบบนี้ <laughs> ไม่อยากไปหาแม่ยาเลย โรแบะ ฟีนาซุนเนกองแอนเซกรี ย่าพระอาทิตย์ตกดินสวยงาม
Varför är det romantik?
อืมโรแมนติกนี่ แกได้มาละ โหชวนแกไปเก็บบลูเบอร์รี่จ้ะ
Jag ska färdig på svamp sen vi kan plocka lite blåbär.
ยับยับ <laughs> บอกว่าที่รักเก็บบลูเบอร์รี่ไหม ได้ส่งลูกค้าด้วยพรุ่งนี้แกบอกว่า จะหยุดเก็บเห็ดเร็วใช่ไหมโอเคเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บบลูเบอร์รี่กัน จ้ะตอนนี้ก็สามทุ่มหนึ่งนาทีนะคะ ย่อได้นะโมบินวีซ่า สามทุ่มแล้วค่ะเดี๋ยววางตะกร้าเห็ดสักนิดนะคะเดี๋ยวผักกาดหอมขอตักบลูเบอร์รี่กันก่อนค่ะเพราะว่า ตะวันลับเขาแล้วจ้ะ คุณเลมโบตักอยู่ด้านโน้นจ้ะ โอเคจ้าแล้วเดี๋ยวค่อยพบกันนะคะขอตักบลูเบอร์รี่ก่อนปิดโทรศัพท์ก่อนจ้า ค่ะเราก็ได้เห็ดผึ้งมาสองดอกสวยๆนะคะคุณเลมโบจะทำไส้แฮมเบอร์เกอร์ค่ะแล้วก็เห็ดเหลืองก็พอแกงอยู่จ้ะ แล้วก็ได้บลูเบอร์รี่สองกระป๋อกนะคะตอนนี้เป็นรุ่งเช้าแล้วค่ะเพราะว่ามาถึงเมื่อคืนนี้มืด อ่าคุณเลมโบกำลังจะเข้าโรงยิมแล้วก็เอาบลูเบอร์รี่ไปขายให้เพื่อนเพื่อนสั่งไว้หกลิตรพอดีจ้ะ สวัสดีครับ
Swadika. Så.
จะเข้าโรงยิมค่ะแล้วก็จะไป ซื้อของด้วย วันนี้ตัดหนวดตัดเคราให้แล้วนะคะ ลูกเขย เอฟ ซี โอเค Lycka till darling
Vad tror,
Kör försiktigt.
vad tror du? Bra att ställa på, va?
Ja นี่แกเอาใส่
Så.
ถังเย็นไปแบบนี้นะคะยะ
Kyla kommer.
อืมก็เอาไอ้ไอ้ไอ้น้ำแข็งอ่ะน้ำแข็งที่เป็นแพ็คเย็นนะคะ เข้าไปด้วย <laughs> พ่อค้า <laughs> เพื่อนสั่งค่ะ เพื่อนสั่ง Vad snygg du är idag, pappa.
Tack så mycket.
Snygg, snygg varje dag.
Ja, jag vet.
<laughs> โกนหนวดโกนเคราให้ละ
Ralf sa man ska säga jag vet. <laughs>
<laughs> สกาครอม ขอกอดหน่อย ขอกอดหน่อย อืม อืม
Så, glöm inte skuddet.
อ๋อ ไม่ลืมหรอกค่ะ
Hej då!
Hej då, älskar dig.
Hej då.
อืม บ๊ายบาย
Jag ska plocka där mot eh, väg tjugofyra.
Va?
Jag ska plocka blåbär vid väg tjugofyra.
Samma igår.
Men den är nästan slut väl?
Igår.
Eller?
Inte slut jättemycket.
Nej? Ja, ja.
Kör inne lite. Ja, tack.
Yes!
Kämpa. Kör försiktigt. Hej då. Bye bye. Hej då. จากคุณแลมโบ้เดินทางไปแล้วค่ะผักกาดหอมก็จะดูแล เด็กๆสัตว์เลี้ยง จากนั้นก็เดี๋ยวจะเข้าป่าไปเก็บผลไม้ค่ะ เผื่อจะมีคลิปมาฝาก เอ่อ เพื่อนๆนะคะ ค่ะ ขอขอบพระคุณมากเลยที่ติดตามให้กำลังใจค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า ปลอดโรคปลอดภัยจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า